เอ้ย สวย สวย คอมโบในฝัน คอมโบในฝัน ของเขา AOE อ่ะ โอ้โห โอ้โห
ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมขอแนะนำร้าน Termcodegame บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือเกมออนไลน์ ให้บริการมากว่า 3 ปี เติมง่ายสะดวกปลอดภัย ทางเพจจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ปลอดภัยไว้ใจได้ เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆ เพียงใช้แค่ UID นะครับ ไม่ต้องให้รหัสผ่าน โบนัสเพชรสูงสุดถึง 15%เลยนะครับ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Online Valorant หรือว่า Call of Duty Warzone และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับ ก็สามารถเติมได้นะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can You Smile the Crying to the Something Wrong กันด้วยนะครับ ก็หายไปนานเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับการทำคลิปนะครับ ซึ่งตอนแรกผมอัดตอนนี้แล้วนะ แต่ว่าไฟล์มันเสียนะครับ ใน เครื่องแรกที่แบบช่วงอัดคลิปเปิดตัวไฟล์มันเสียนะครับ แล้วไฟล์มันเล่นได้แค่ตอนแบบตอนอยู่ในเกมนะครับ ผมก็เลยต้องมาอัดช่วงแรกใหม่นะครับ ก็คือซีซั่นที่แล้วผมเล่นไปประมาณ 29 ดาวนะครับ ก็คือน่าจะประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับที่ผมเล่นอ่ะ แล้วผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลย เพราะว่าตอนนั้นผมก็เล่นแค่อาทิตย์เดียวประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับ แล้วตอนนี้แบบมันมีอะไรใหม่เยอะมากนะครับเพื่อนๆทั้งแบบอุปกรณ์ทั้งอะไรคือแบบผมไม่รู้อะไรเลยนะครับ คือแบบเนี้ยไอเทมปรับใหม่แบบเยอะมากนะครับ แล้วผมก็ไม่รู้แต่ว่าผมจะมาเล่นก่อนตาหนึ่งนะครับ ว่าแบบเอ้ยการเล่นครั้งแรกในรอบเนี่ยแบบการกลับมาเล่นใน1ซีซั่นเนี่ยมันจะแบบพอเล่นได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ไอเทมหรือว่า meta หรืออะไรเงี้ยผมไม่รู้เลยนะเพื่อน ก็ผมน่าจะไม่ได้ลงคลิปใน YouTube ประมาณน่าจะครึ่งปีแล้วนะครับ <laughs> คือแบบแล้วแบบตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะกลับมาเล่นเกมนี้สนุกอีกครั้งนะครับเพื่อนๆผมเลยแบบอยากกลับมาทำคลิปนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะทำคลิปอื่นอีกนะครับ ไม่ใช่แค่เกมนี้นะครับ น่าจะแบบมีเกมที่ผมอยากเล่นอีกอันนึงก็คือ Coral Island นะครับ ก็คือเกมปลูกผักที่แบบผมเคยโพสในชุมชนครั้งหนึ่งนั่นแหละครับ คือผมอยากเล่นเกมนั้นนะครับ แต่ว่าก็อยากเล่นเกมนี้ไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับเพื่อนๆ สายต่อผมหลุดนะครับ โอ้โห ผมพูดไปตั้งเยอะนะครับเมื่อกี้ โอเค ผมไม่รู้ว่าหลุดตั้งแต่ตอนไหนด้วย ลืมมองจอคอมนะครับ การปรับอุปกรณ์ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค เขาแนะนำเราอะ โอเค เดี๋ยวผมค่อยไปไล่อ่านทีหลังนะครับ เดี๋ยวผมขอกดใหม่แล้ว เมื่อกี้ผมแบบกดไปแล้วนะ เจอคู่แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เลือกตัว ยังไม่ได้อะไรนะครับ มองหน้าจออีกที เอ้า หน้าจอหลุดไปแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยวกดใหม่เลยแล้วกันนะ โอ้โห กดไม่ไปซะด้วย เอ้ย ทำไมเจอห้องเล็บไวจังเลยอะ คือแบบใครที่คาดหวังว่าแบบ เอ้ย ผมจะต้องเล่นเก่งหรืออะไร ผมบอกเลยว่าอย่าคาดหวังเลยนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมไม่ได้เล่นเก่งอยู่แล้วนะครับ แล้วแบบยิ่งไม่ได้เล่นนานแล้วด้วย คือแบบ ขอแค่แบบผมไม่เป็นตัวถ่วงของทีมผมก็พอใจแล้วนะครับเอาจริงๆโอเคเลือกเลนเลยครับหรือถ้าผมได้เลือกก่อนจะมีคนทับเลนหรือเปล่าเนี่ยคือแบบที่ผมมาเล่นรอบที่แล้วล่ะคือแบบการเลือกเลนแบบแทบไม่มีผลเลยอะครับแบบ <laughs> เลือกไปแบบคนที่ไม่เลือกอะสุดท้ายก็มาแย่งคนที่เลือกอยู่ดีนะครับแต่ว่าเขาไม่ยอมเลือกเลนนะอยากให้สังคมเกมนี้มันดีขึ้นเหมือนกันนะครับแบบเฮ้ยแบบรู้ว่าแบบควรเลือกเลนไหนไปเลนไหนอะไรเงี้ยนะครับผมควรแบนอะไรเดี๋ยวผมเลือกเวทใช่ไหม น่าจะใช่นะผมได้เล่นเวทนะครับเดี๋ยวดูนักเวทตัวไหน buff บ้างโอ้โห buff เยอะเลยฮะ มันดูไม่ได้เหรอ ว่าแบบโหดู win rate แต่ละตัวผมนักเวท <laughs> นี่ไงอีฟแมท0อัตราชนะ0ด้วย นี่ เอาผมได้เลือกตัวแล้วนี่ป่ะโอ้โหมัวแต่กดดู แล้วมันไอ้นี่ไม่ได้อ๋อมันกดดูตรง buff ตรงนี้โอเค
巣は泥よりいずれも。
กด Kagura แล้วก็ดูฮีโร่ที่ปรับเปลี่ยนใช่ไหม
空襲部隊待機中。命令を。
นี่ไง มานาที่ใช้ลดมานาที่ใช้เพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มความเสียหายสูงสุดต่อ unit ที่ไม่ใช่ฮีโร่ก็คือแบบตี creep แรงขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ skill ปาร่ม skill แรกนะแล้วก็ ulti damage ดึงก็จะแบบเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับโอ้โหไม่นิดนึงนะครับ เยอะเพิ่มขึ้นถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับถ้าแบบเป็นเลขหน่วยนี่คือแบบจาก 450เพิ่มไป150
私にご命令を。
魂も光も飲み込んでしまおう。
หน่วยนะครับแล้วก็ เปอร์เซ็นต์จาก 45เพิ่มเป็น70นะครับถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับอันเนี้ย เพิ่มมา 25% เลยนะครับ
愛は
โหแล้วมังกรปรับใหม่แบบเท่มากนะครับ
王冠よりも価値があります。
โอ้เดี๋ยวนี้แบบกดดูปุ๊บมี skill ขึ้นมาเลยเหรอ เอ้ย เมื่อก่อนมันยังไม่มีใช่ไหมครับหรือว่ามันมีตั้งนานแล้ว ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมเพิ่งเห็นนะเมื่อก่อนแบบกดดูมันจะมีแค่แบบเอ้ยคนนี้เล่นกี่แมตช์กี่แมตช์อะไรงี้ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้เอ้ยมันดูได้ละเอียดขนาดนี้เลย เอ้ยถือว่าดีมากเลยครับมีแต่ตึงๆอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าแบบ re-rank มาแล้วกี่วันอะผมเล่น skin นี้แล้วกันอันนี้น่าจะเพิ่ง re-rank หรือเปล่าเดี๋ยวนี้มันดูอีกฝั่งไม่ได้แล้วใช่ไหมว่าแบบที่มีแบบความชำนาญฮีโร่เต็มหรืออะไรเงี้ยดูไม่ได้แล้วหรอคือแบบโทรศัพท์ผมก็แบบมันก็เริ่มช้าแล้วนะครับมีแฟนนีด้วยแฟนนีปรับมาใหม่หรือเปล่า
Welcome to Mobile Legends!
โอเคโห
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
มีตั้งค่าอะไรใหม่หรือเปล่า
Smash them!
เดี๋ยวผมต้องแบบไอ้นี่เรื่อยๆนะครับเพื่อน frame rate ตั้งค่าสูงสุดเขาแนะนำให้
占いが当たったら私の力。
ตั้งค่าสูงสุดแต่ว่า มันเปลืองแบตนะครับ
当たらなかったら
เวลาตั้งแบบภาพชัดสูงสุดอะ
あなたの誠意が足りないってことね。
โอเคเดี๋ยวผมค่อยๆเล่นแล้วกันนะครับขอแค่แบบไม่เป็นตัวถ่วงอีกฝั่งก็พอ เอ้ยไม่ใช่เป็นตัวถ่วงอีกฝั่งเป็นตัวถ่วงฝั่งตัวเอง
忍び道のことばかりで口数が少ない人、
<laughs> มันจะเป็นตัวถ่วงอีกฝั่งได้ไง
私は嫌いよ。
ใช่ไหม คือแบบผมไม่ได้ทำคลิปนานแล้วแบบ พูดอะไรเรื่อยเปื่อยก็ sorry ด้วยนะครับอ๋อต้องไปกัน buff ให้เพื่อนตรงนี้เหรอ ว่าฟังโก้จะมาดึงใช่ไหม เฮ้ยแอตลาสเพื่อน ผมโดนล็อก นี่ไงไอ้นี่ไปทีนึงแอตลาสระวังระวังโดนดึงนะเพื่อน โอ้ย stun ไม่โดน
傘は陽、
เอ้ยป่าเขาอยู่ตรงนี้ด้วย
人は陰。
โอ้โห <laughs> เราพุ่งไปเกือบโดนฟังโก้ดึงพอดีนะครับ โอเค กระเด็นก่อน เกือบตายอยู่นะครับเนี่ย อยากได้คีปอีก wave นึงอยู่นะ
東雨の人以外は
ยังไม่กลับละกัน skill 2ผมมาแล้ว
陰陽道はあまり知らないみたいね。
ช่วยเพื่อนไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราน่าจะยังทำอะไรไม่ได้นะ เฮ้ย แต่เพื่อนโหดว่ะ เฮ้ย โอเค
人間の本性は善だとし。
เดี๋ยวผมเอา creep เสร็จผมกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวอันนี้คือมันแนะนำเหรอครับ ลด heal สำหรับ อ๋อ ก็คือมันมี item แนะนำที่แบบแนะนำว่าเราควรออก item ไหนอะไรอย่างนี้เหรอ เอ้ยดีนะ ถ้าผมบอกผมอยากลองกระบองสายฟ้ากับเอโคมประธานพรเนี่ยครับ แบบ มันสร้าง damage แบบทีเดียวใช่ไหม แล้วมันมี damage เพิ่มเติมอ่ะ ถ้าแบบใช้2อันน่าจะแรงนะครับสำหรับ Kagura นะ
呪いとは簡単に言えば縛ることよ。
ผมคิดว่านะ อาจจะ เฮ้ยแต่ข้างบน low มาก เลือด low จัดๆ เฮ้ย มาตีตรงนี้ด้วย โอ้โห ผมไม่เห็นว่าฟังโก้อยู่ด้วย <laughs> โอ้โห คือแบบผมไปตายโง่มากเลยนะครับเมื่อกี้แบบคือแบบกะไป skill 1 ulti แล้วตายที่ไหนได้โดนฟังโก้กัดเรียบร้อย
生命は何を残せるのかな。ないの？
ผมว่าหลังจากเนี้ย ถ้าผมแบบทำคลิป mobile อ่ะ น่าจะไม่มีช็อตโชว์แล้วนะครับ น่าจะมีแต่ช็อตโชว์โง่แบบเนี้ย <laughs> แต่ผมชอบนะ ผมอยากเล่นแบบเนี้ย อยากเล่นแบบเล่นโง่ๆไปเลยอ่ะ มันทำให้ผมเล่นสนุกนะครับ
愛と憎しみは
เพราะว่า ก่อนหน้านี้คือแบบผมเล่นเกมนี้ไม่สนุกแล้วอะ
表裏一体。
แล้วแบบ พอแบบเราสู้ใครไม่ได้เลยอะไรเงี้ย มันทำให้เราสนุกขึ้นนะครับ เฮ้ย อย่าตามผมมาสิครับ อย่าตามมา หลบไปทีนึง มอสมาปะ มอสจะมาเหรอ
見せるときよ。
มอสมาก็สวยดีครับเพื่อน นี่ไงสวย ไอ้ฟังโก้อยู่นี้อีกหรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ย สวยสวย
えい、
ตีธรรมดา ตีธรรมดา
私とはやぶさを
เอ้ย แฟนนี้
お守りくだ
เฮ้ย ulti อีก6วิ กด ulti ยังไงนะ โอเค โอ้โห แต่เพื่อนรวบอย่างสวย เฮ้ย เพื่อน ตายหมดแล้วเนี่ย
呪いとは簡単に言えば縛ることよ。
โอ้ย ไม่ตายแฮะเมื่อกี้ เหลือนิดเดียว ไม่เป็นไรครับ เพื่อนเราก็รอด คือตอนนี้แบบหนันฮิวเขาทั้งอวีจงทั้งเดียรอสใช่ไหม
人間の本性は善だと信じているが。
2ตัวที่ฮิวแรงๆ แต่ผมรู้สึกว่าแบบ เอ้ย ภาพมันสดขึ้นหรือเปล่าครับ แบบภาพมันแบบ สีเขียวสดขึ้นอะ เอ้ย ปาโดนด้วยสวย มาช่วยแล้วเพื่อน เอ้ย ลาดไม่ทัน พูดผิดว่าจะบอกว่ามาลาดแล้ว
傘は陽、
เฮ้ยโอ้โห เจอโดดหลบไป1ทีครับ
人は陰。
เล่นมันเพื่อน เออ เจอเพื่อนผม เจอเพื่อนผม เอาดิ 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 ผมยืนตีแทงอะ บอกเลย <laughs> เออ เอาดิ เอาดิ เฮ้ย
生命は
เออ
生命が
ตีธรรมดาซะด้วย ห่วงอติซะด้วยผมอะ บอกเลย <laughs> เฮ้ยอย่าให้มันจ้วงเรา
何を残せるのかな。
สวย มันโดดไปแล้วครับเมื่อกี้
悪霊退散。
อืม ตายก่อนเรา Flame Shot อีก เฮ้ย เพื่อนหายตัว เพื่อนหายตัวอยู่ ถอยเพื่อน ถอย ถอย slow ให้ เพื่อน โอ้โห stack เกือบแตกเมื่อกี้ เดี๋ยวเราเฝ้าป้อมให้เพื่อนก่อน โอ้ ผมไม่รู้ timing เต่า timing อะไรเลยนะครับ คือแบบ ผม <laughs> วิ่งมั่วมาก เฮ้ย เพื่อนอย่ามานะ มันอยู่ มันอยู่ อ้าว คีหมดแล้วเหรอ โอเค กลับบ้านดีกว่า เฮ้ย ทำไมเพื่อนเราเขาแบบดูเป็นงานกันจังเลยอะ มีแต่ผมเนี่ยแบบวิ่งเล่นมั่วตัวไปหมดเลย โอ้ 3 ตัว มอสเรา warp กลับเลย <laughs> แอดลาสเราไปเคลียร์กลาง น่าจะเสียนะครับ น่าจะไม่ได้นะ ดีไม่ดีผมโดนดึงด้วยเนี่ย โอเค ดึงไม่โดน
なかったら
เฮ้ย มอสเข้าแล้วมอสเข้าแล้ว
あなたの誠意がほんの一ことよ。
แอดลาสไป โอ้โห จังหวะนี้ โอ้โห นี่มันคอมโบในฝันเลยนี่หว่า แอตลาสยก แล้วก็ Kagura รวบ คอมโบในฝันเลยครับเมื่อกี้ ผมรู้สึกว่า skill Kagura มันปรับให้แบบเร็วขึ้นนะ แบบเหมือน cooldown มันเร็วขึ้นนะครับ <laughs> หลบหลบหลบเอ๊ะ
忍び道のことばかりで
เอ้ย มันไม่ถึงนี่หว่า
口数が少ない人。
ผมจะผลักมันเข้าป้อมอะเมื่อกี้
私は
ไม่ถึง ระยะไม่ถึง
この傘は何でもできるわ。
เออเจอเพื่อนเรา เจอเพื่อนเรากันนี้เพื่อน ยังไง เอ้ย แอตลาสเข้าไปมง สวย ฟังโก้มา ดักหน้าไปทีนึง ยกหลบนิดหน่อย
悪霊退散。
เอ้ย สวยครับ เกือบตาย ผมนึกว่าผมลืมอัดคลิป
こしたけど。
เอ้า โอ้ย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  เกือบ แหม ฟังโก้ อย่างเนี้ยผมกลัวมันฟิกมากัดอะ ถ้ามันฟิกมากัดผมตายนะครับ ยังไงก็ตายอะ เจอโอเด็ด เจอฟังโก้เนี่ย เฮ้ย คีปตัวหนึ่ง เฮ้ย สวย สวย คอมโบในฝัน คอมโบในฝัน โอ้ย แต่เดลอสมาก่อน เฮ้ย แต่เพื่อนสวยมากนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวผมพอออกตัดเลือดก่อนเลยนะ สู้มังกรไม่ได้ โอ้โห มังกร ฆ่าไป7แล้วนะครับ ฆ่าไปเยอะมาก มังกร ไม่เป็นไร มอสเรามาแล้ว เพื่อน ปามัน ปามัน สวย ติดตะละลิติดติด ระเบิดไปทีหนึ่ง แฟนนี้เราตอนนี้ค่อนข้างจนมากนะครับ <laughs> เฮ้ย แต่แอตลาสเราเล่นดีอ่ะ เอ้ย ผมสามารถสตันโอเดตได้ปะ โอ้โห สตันไม่ได้ครับ เฮ้ย โอ้โห ปาไม่ตายเมื่อกี้ เหลือนิดเดียวเอง เดี๋ยวนะเพื่อน ตีตัวเลือดน้อยดิ <laughs> สวย หมดครับ โอเค ได้อันนี้แล้ว ต่อไปน่าจะต้องเป็นเจาะเกาะหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นเจาะอันนี้เลยหรือเปล่า ดาบฉะสวรรค์เหรอ อ๋อ ถ้าเลือดต่ำกว่า6เปอร์ก็คือจะฆ่าในทันทีเหรอครับ เฮ้ยเฮ้ย
私と
น่าสนใจนะชิ้นนี้ เหมาะสำหรับแบบพวกแบบอันติแบบลาดได้อะ แบบเอาดัตอะไรเงี้ย แบบถ้าเปิดอันติปุ๊บ มันจะมีความเสียหายหรือเปล่าครับ ผมคิดว่า น่าจะใช้คอมโบได้หรือเปล่า อันนี้ผมยังไม่ได้ลองดูนะครับแต่เพื่อนเราหัวติด เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันพลิกมากัด มันพลิกมากัด อย่ากัดเพื่อนผม โอ้แต่หาจังหวะเล่นยากครับ ของเขา AOE อ่ะ โอ้โห โอ้โห คารีมันสาวฟรีอ่ะเอ้ย สวย มอสเรามีดาบกด มีดาบกดเพื่อน เอ้ย นี่ไม่ตาย ดูฟันนี่ โอ้โห โอ้โห ฟันนี่ โอ้โห โอ้โห เกือบ <laughs> ฟันนี่เกือบเอาไม่ลงนะครับเมื่อกี้ ดีที่มอสมาเก็บทีหลังได้นะครับเมื่อกี้ เฮ้ย มันรู้สึกแบบเดือดมากเลยนะ ไม่ได้รู้สึกแบบตื่นเต้นแบบนี้นานแล้วอะ ถ้าแบบแอตลาสเรารวบได้เยอะๆอะ แล้วแบบผมรอคอมโบพร้อมกันอะ คือแบบก็โอเคอยู่นะ เฮ้ย โอ้โห โทษทีเพื่อน ไอ้นี่ไม่ทัน โอ้ย เกือบโดน แฟนนี้เราก็ดูบินช่ำอยู่นะครับ แต่ว่าดูเหมือนเข้าไม่ค่อยถูกจังหวะเท่าไหร่หรือเปล่า โอเค แต่มอสเราน่าจะแบกได้ครับ เดี๋ยวผมรอ support เพื่อนแล้วกัน เดี๋ยวล่างน่าจะมีอีก wave หนึ่งเมื่อกี้ ผมกลัวป่านี้มีอ่ะ นั่นไง คารีกำลังตีอยู่เลยครับ เพื่อนถึงไหม เฮ้ย เพื่อนถึงด้วย เอ้ย ได้2ก่อน ได้2ก่อน ได้เปรียบนะเนี่ย เอ้ย สวย เฮ้ย เพื่อนถอยก่อน ถอยก่อน เราได้แล้ว ถอยก่อน โอ้โห ยังไม่มีอันตีด้วยครับ โอเค ผมต่อทีละนิดแล้วกันนะ เฮ้ย โอเดตฟิกแล้ว โอเค โซโลไว้ แฟนนีตัวนี้ได้นะเพื่อน
本性は全だと信じているが。
โอ้โห ดีอันตีมาพอดีนะครับ โอเค แฟนนีตัวนู้นได้ เฮ้ย แบบนี้ก็สวยดีไว้เอาเลยนะ มอสเรา <laughs> มอสเราตีบ้านแล้ว เอ้ย โอเค สวย โอ้ คือแบบตอนนี้ผมแทบไม่ต้องทำอะไรอะ เพื่อนแบบเล่นดีมากเลยครับ ทั้งโลมทั้งอะไรเล่นดีหมดเลยอะ เฮ้ย แต่ฟุกได้ MVP มาอยู่นะครับ แต่ว่า <laughs> ดูผมไม่ค่อยมีประโยชน์กับเพื่อนเท่าไหร่เลยนะครับ เฮ้ย แต่ตอนนี้เราคิว 14 เลยนะครับ ไปได้คิวมาตอนไหนเนี่ยเยอะแยะเฮ้ย damage 35 เฮ้ย เราก็ damage เยอะเหมือนกันนี่ โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปแรกในการกลับมาทำคลิปก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนหวังว่ายังไม่ลืมกันนะครับ <laughs> โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆหรือว่าคอมเมนต์ให้ด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าช่องผมน่าจะโดนแบบปิดการมองเห็นไปแล้วนะครับยังไงก็ช่วยกันหน่อยนะครับแบบกดไลค์ให้สักคนละไลค์แล้วก็เมนต์สักคนละอันก็ยังดีนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลยครับบ๊ายบายครับเจอกัน
And you're thickening the ghost of you, bleeding ties you've undone, and done, and done.
Alive.